วิธีการป้องกันตัวเองนะครับจากการรับเชื้อโควิด-19 นะครับหมออยากจะแบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ๆนะครับแบบที่1นะครับก็คือการหลีกเลี่ยงออกไปรับเชื้อข้างนอก ก็คือการพยายามอยู่บ้านนะครับ self quarantine หรือ quarantine ตัวเองไปก่อน ข้อที่2นะครับก็คือการฝึก social distancing ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะรู้ดีกันอยู่แล้ว ก็คือการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรนะครับหลีกเลี่ยงการไปที่แออัดหลีกเลี่ยงเดินทางโดยระบบทางเดินสาธารณะนะครับพยายามนะครับถ้าเราจะต้องออกไปจริงๆ ก็อาจจะใช้รถส่วนตัวนะครับแล้วถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรถส่วนตัวของเรานะครับแล้วเราก็มีครอบครัวเราก็ควรที่จะใส่แมสในรถด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเราเป็น แล้วนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆต้องออกไปซื้ออาหารหรือว่าออกไปทำภารกิจนอกบ้านนะครับหมออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยหนึ่งเลยพกแอลกอฮอล์ไปทุกที่นะครับ2นะครับพยายามไม่ใช้มือของเรานะครับไปจับตามพื้นที่ผิวต่างๆ ให้เราใช้นะครับศอกนะครับหรือขาหรือส่วนไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่มือของเราในการเปิดประตูนะครับในการกดแอลกอฮอล์นะครับในการกดลิฟต์นะครับแล้วถ้าหากว่าเราจะต้องจับกับพื้นที่ผิวจริงๆนะครับให้เพื่อนๆเตรียมแอลกอฮอล์ไว้ก่อนนะครับหมอโอ๊คเองนะครับเวลาหมอโอ๊คจะไปเข็นรถเข็นซื้อของนะครับผมจะบีบเจลแอลกอฮอล์นะครับที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 70% ให้ชุ่มมือนะครับแล้วผมก็จะเอามาเช็ดเจ้าตัวรถเข็นของผมเนี่ยให้ผมรู้ว่าโอเคเนี่ยมันสะอาดแล้ว แล้วรอแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆให้แอลกอฮอล์เนี่ยระเหย เพราะถ้าแอลกอฮอล์ยังไม่ระเหย เชื้ออาจจะยังไม่ตายดีนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆจะต้องไปเลือกจับผักหรือผลไม้นะครับให้เพื่อนๆใส่ถุงพลาสติกนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีให้นะครับแล้วพอจับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราทิ้งนะครับให้ถอดแบบ sterile ก็คือถอดอย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งกำเอาไว้แล้วก็ถอดขึ้นมานะครับแล้วก็ทิ้งลงไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วเวลาเพื่อนๆจะจ่ายเงินนะครับเวลาเพื่อนๆจะทำการแลกเปลี่ยนมูลค่าทางการเงิน ให้เพื่อนๆลองมาใช้ mobile banking นะครับหรือว่าจะเป็นของการยิง QR code หลีกเลี่ยงนะครับการที่เราจะไปเอามือของเราไปจับเงิน แล้วเอาเงินไปให้คนอื่น ถ้าเพื่อนๆหลีกเลี่ยงได้นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าลืมทำยังไง ก็คือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดก่อน ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับก็คือล้างมือด้วยสบู่นะครับล้างมือด้วยสบู่อย่างน้อยต้อง 30 วินาทีขึ้นไปนะครับพอเรากลับมาบ้านนะครับเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันการที่เราเนี่ยรับเชื้อจากข้างนอกมาให้ในบ้านก็คือข้อที่ 1 เลยนะครับล้างไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจนะครับไม่ว่าจะเป็น electronic device ทุกอย่างให้เพื่อนๆเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วพอเพื่อนๆเข้าบ้านวิ่งเข้าไปล้างมือก่อนนะครับล้างมือเสร็จแล้วถ้าเรารู้ว่าเราไปในสถานที่เสี่ยงออกไปนอกบ้านเลยครับแล้วถอดเสื้อถอดผ้าแล้วใส่ตะกร้าแยกผ้าซักไว้เลย แล้วรีบวิ่งไปอาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วเราค่อยมานั่งทำกิจกรรมกับที่บ้าน ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเราไปในสถานที่เสี่ยงนะครับแล้วเราอยู่ในบ้านเราไม่อยากแพร่เชื้อนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยแยกการรับประทานอาหารนะครับจานใครจานมัน ช้อนใครช้อนมันนะครับถ้าอยากกินอาหารร่วมกันให้ตักแบ่งกันก่อนตั้งแต่แรกเลยถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะมีช้อนกลางนะครับบางทีช้อนกลางของเราอาจจะไปแตะโดนจานบางส่วนของเราที่อาจจะมีเชื้ออยู่ได้ดังนั้นหมอแนะนำให้ถ้าเพื่อนๆอยากจะชัวร์ก็คือแยกกินข้าวแยกกันอาจจะ โต๊ะแต่ว่าคนละซีกนะครับกินอาหารกันคนละอย่างและควรจะกินอาหารที่สุกนะครับอาหารที่ปรุงร้อนและถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งอาหารเข้ามากินจากนอกบ้านนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะหยิบเปิดเนี่ยให้เพื่อนๆพยายามเช็ดพื้นที่ผิวหรือว่าเช็ดวัสดุนั้นด้วยแอลกอฮอล์ก่อนแล้วค่อยเปิดขึ้นมากินแต่ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอาหารสดหรือว่าอาหารที่ดูสุ่มเสี่ยงก็อย่าลืมล้างน้ำด้วยก่อนอย่างน้อย5นาทีนะครับ ทีนี้การป้องกันจากภายในออกมาภายนอกนะครับเพื่อนๆก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราเองโดยข้อที่1นะครับหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปโดยเฉพาะน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราตกนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆลดระดับน้ำตาลที่เรากินเพิ่มนะครับเพิ่มระดับอาวุธก็คือพืช ผักผลไม้น้ำตาลต่ำหมอก็ต้องเน้นว่าผลไม้น้ำตาลต่ำที่มีสีเขียวเข้มสีม่วงเข้มสีแดงหรือว่าสีรุ้งที่ไม่มีรสหวานนะครับเพราะว่าผักและผลไม้เหล่านี้จะเป็นอาวุธเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสามารถไปต่อสู้กับเชื้อโควิด -19 ได้ดีขึ้นนอกจากการรับประทานอาหารเพื่อนๆก็อาจจะต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายวันละ30นาทีให้รับแดดด้วยเนาะให้ได้รับแดดด้วยนะครับถ้าจะให้ดีก็ในช่วงเช้าสัก 8-9 โมงนะครับวันละ30นาทีอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สำคัญมากๆคือการนอนนะครับถ้าเพื่อนๆเครียดมากไม่อยากติดโควิดหรือว่าถ้าเพื่อนๆติดโควิดมาแล้วทำยังไงให้หายเร็วนะครับเราต้องนอนนอนยังไงหมอนอนให้ได้วันละ7ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงนะครับนอนให้เร็วนะครับเร็วก่อน4ทุ่มหลับให้สนิทห้องมืดห้องต้องเงียบนะครับห้องต้องเย็นประมาณสัก24นะครับ23เราจะหลับเร็วขึ้นนะครับถ้าจะให้ดีอย่านอนเกิน4ทุ่มตื่น7โมงเช้าทุกวันนอนแบบนี้ภูมิคุ้มกันของเพื่อนจะแข็งแรงหากติดเชื้อมาแล้วเราอาจจะภูมิคุ้มกันดีขึ้นถ้าเราไปฉีดวัคซีนมาแล้วภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นมาก็จะสูงด้วยขึ้นเช่นเดียวกันครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกินวิตามินได้จากแหล่งอาหารธรรมชาติอะไรได้บ้างนะครับนั่นก็คืออาหารธรรมชาติเน้นผักและเป็นอาหารที่ไม่แปรรูปแต่หมออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสกับพวกผักสีเขียวๆนะครับพวกผลไม้น้ำตาลต่ำสีเข้มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูเบอรี่หรือว่าผักโขมนะครับหรือจะเป็นข้าวไรซ์เบอรี่ด้วยนะครับวิธีการทำอาหารเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับให้เพื่อนๆพยายามหลีกเลี่ยงการทอดนะครับหรือว่าการเจียวด้วยน้ำมันเยอะๆหรือจะเป็นการเอาไปย่างให้ไหม้ให้เกรียมๆดังนั้นให้เพื่อนๆลองกินอาหารแบบนี้นะครับก็คือต้มนะครับลวกหรือจะเป็นนึ่งนะครับหรือจะเป็นตุ๋นก็ได้นะครับเพราะการทำอาหารแบบนี้นะครับจะคงสภาพวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงให้เราเนี่ยหากเราติดโควิดมานะครับเราจะได้ไม่ป่วยนานแล้วอาจจะฟื้นเร็วขึ้นถ้าจะพูดถึงวิตามินในเชิงของ ป้องกันนะครับแล้วก็อาจจะช่วยให้หายจากโควิดได้ดีขึ้นนะครับก็คือวิตามินดีนะครับแต่ว่าวิตามินดีโอเคมีในไหนได้บ้างในธรรมชาติหมอโอ๊คนะครับมีในหนึ่งเลยก็คือแสงอาทิตย์นะครับรับแสงแดดไม่ได้ไม่ชอบรับแสงแดดกลัวดำทำยังไงนะครับก็เพื่อนๆก็มากินอาหารที่มีวิตามินดีสูงนะครับเช่นมีอะไรบ้างเช่นเห็ดขาวนะครับปลาทะเลน้ำลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าปลาแซลมอนปลาคอดหรือเพื่อนๆจะกินจากน้ำมันตับปลาคอดก็มีวิตามินดีสูงทีนี้วิตามินอื่นๆมีอะไรอีกบ้างหมอที่จะเสริมได้นะครับถ้าลองลงมานะครับก็อาจจะเป็นวิตามินซีคือต้องกินมาก่อนที่เราจะติดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราติดแล้วเรามากินวิตามินซีแล้วจะหายเร็วขึ้นอันนี้ก็อาจจะยังไม่มีงานวิจัยรับรองนะครับแต่ครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นการกินวิตามินเสริมเพื่อนๆต้องปรึกษาคุณหมอก่อนโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆติดโควิด -19 มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรด้วยช่วงนี้กระแสมาแรงเนาะเรื่องฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าฟ้าทลายโจรนะครับป้องกันหรือว่าช่วยให้เราเนี่ยหายจากโควิด -19 ได้ดีขึ้นนะครับมีเพียงหนึ่งวิตามินที่โอเคงานวิจัยค่อนข้างฟันธงนั่นก็คือวิตามินดีวิตามินและสมุนไพรอื่นๆเป็นเพียงสิ่งที่เสริมนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ทดแทนการไปรับการรักษาหรือการไปรับการดูแลจากคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะครับถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่าเรามีประวัติไปใกล้ชิดกับบุคคลที่ไปตรวจมาแล้วมีผลบวกไข้โควิด -19 นะครับหนึ่งเลยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยแยกตัวออกมาก่อนนะครับแยกตัวออกมาเหมือน self quarantine ตัวเองเลย 14 วันนะครับแยกห้องแยกห้องน้ำแยกทุกอย่างแยกการรับประทานอาหารนะครับแยกการใช้ผ้าขนหนูร่วมกันหรือว่าแยกการใช้สิ่ง อุปโภคบริโภคร่วมกันไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆทำได้หมออยากให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไปเช่าหรือว่าอาศัยที่อยู่ใหม่นะครับแล้วเราก็กักตัวตัวเองหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกสั่งอาหารเข้ามากินนะครับแล้วก็เฝ้าดูอาการว่าเรามีอาการอะไรไหมถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆควรจะต้องไปตรวจด้วยถ้าเพื่อนๆสามารถไปตรวจได้ถ้าเพื่อนๆเริ่มมีอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ไอหอบผื่นถ่ายท้องตาแดงเหนื่อยง่ายนะครับหรืออาการอะไรที่เหมือนว่าจะคล้ายโควิดนะครับก็ต้องรีบไปพบคุณหมอหรือว่าพบสถานพยาบาลใกล้บ้านที่มีความสามารถพอที่จะสามารถดูแล เพื่อนๆได้ครับ